กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ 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 Let's go บุรีรัมย์
คืนนี้กินข้าวแล้วก็นอนแต่หัวค่ำ
Have the have dinner and go sleep early tonight.
พรุ่งนี้ตื่นตีสี่
Tomorrow wake up four o'clock
ล้อหมุนตีสี่ครึ่ง
and we depart from camp four thirty
เพราะเรามีไฟเจ็ดโมงเช้าที่ดอนเมือง
because we have early flight in the morning
เพราะฉะนั้น ก็
in Don Mueang Airport.
เก็บของไปให้เสร็จเรียบร้อยเลย ไปกัมพูชาเสร็จวันเล่นวันที่สิบแปด
So pack your luggage after Cambodia, after the game on eighteen.
สิบเก้าเล่นเสร็จกลับมาก็ถึงดอนเมืองก็จะต่อเครื่องกลับ บุรีรัมย์เลย
On nineteen we come back from Cambodia to Don Mueang Airport and then go back to Buriram.
ฉะนั้น ก็ นอนแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วย
So have a good rest.
นะเราเคยไปแพ้ที่กัมพูชามาคราวนี้เรา
We used to lose in Cambodia once.
จะต้อง strike back
We will take revenge and strike back.
แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ทุกคน
Prepare yourself, everyone,
เพราะเราจะต้องเริ่มต้น rotation แล้ว
because we want to rotate player.
แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นทุกครั้งที่มีโอกาสลงไปในสนามจะกี่นาทีก็ตามแต่
Doesn't matter how many minutes you play on the field, take your chance.
ในตำแหน่งไหนก็ตามแต่
In any position.
สิ่งที่ต้องทำคือต้อง แสดงความสามารถของตัวเองให้ดีที่สุด
What you have to do, show your best performance
เพื่อโอกาสของตัวเอง
for your opportunity.
นะบอกอยู่เสมอว่าไม่มีใครช่วยได้เรื่องพวก นี้
President always say nobody can help you, only yourself can help you.
ต้องช่วยตัว เอง ถ้าไม่คิดสู้
You have to fight
ก็ไม่มีทางจะไปแย่งตำแหน่งจากคนอื่นเขาได้
so you, you can compete with other teammates.
เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเอง
Everything down to you.
ทั้งในการซ้อมและโอกาสในการลง สนาม
In training and also your chance on the field.
คิดว่าทุกคนไม่ได้มาอยู่ในทีมเพียงเพื่อได้ชื่อว่าอยู่ในทีม
You are not just in the squad because of just in the squad.
คิดว่าเรามาด้วยเป้าหมายเดียวคือ เราจะต้องเป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้ได้
We have target. You have to be one of the starting player.
เพราะฉะนั้นต้องสู้ นะ
You have to fight.
ก็ไปกินข้าวพักผ่อนลงน้ำแข็งมี น้ำแข็งใช่ไหม
Have dinner, have ice bath, and then go take rest.
โอเค ตุ้ย
หมดเจ้าส่งเลิกเจ้า